Hi ค่ะทุกคนมาเจอกับแคร์นั่นเองนะคะ วันนี้เป็น vlog พิเศษด้วยสุดๆ เพราะว่าแคร์จะไปทำศัลยกรรมครั้งแรกค่ะ Oh my god คือชีวิตนี้เราไม่เคยคิดที่จะศัลยกรรมมาก่อนเลย มีแต่แบบ
ฉีดหน้าฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ต่างๆนะคะแบบทั่วหน้าละแต่ว่าศัลยกรรมเนี่ยไม่คิดเลยในหัว
แต่ทีเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องแบบเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่หน้าเรานะคะ คือเรายังไม่พอใจในจุดนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือจมูกค่ะ
คือทุกคนจะเห็นว่าแค่แบบเอ้ยมีสันอยู่แล้วมีแบบฐานอยู่แล้วนะคะ แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจทำคือเรารู้สึกว่าหน้าตรงเรามันยังดูแบบว่าไม่เป็นมิติแบบไม่เป็นสันแบบสันอะเออแล้วก็ตรงนี้มันก็จะดูใหญ่ๆนะคะแคร์ก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะทำจมูกนั่นเองนะคะ
ซึ่งคลินิกที่แคร์จะเลือกนะคะก็คือ Doctor Alex Clinic ค่ะ ในเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะคะ เดี๋ยวหมอนัดแค่ตอนสี่โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวทุกคนรอไปติดตามชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะแคร์กำลังจะไปที่คลินิกนะคะ Doctor Alex ตื่นเต้นมากแบบมาเองคนเดียวเลยจ้า รอดูกันค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะที่ Doctor Alex ค่ะ อยู่ที่คลินิกนะคะ ซึ่ง รอพบคุณหมอนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่างๆก่อน แบบว่า before after
แคร์ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะขึ้นเขียงแล้วค่ะ พร้อมกับคลีนหน้ามาแบบโลนมากๆยังไงก็รอติดตามดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
วันแรกนะคะ สภาพก็จะแบบตาตึงๆหน่อย แต่ว่ามันยังไม่บวมนะหมายถึงว่ามันไม่ได้บวมแบบที่เราคิดไว้ขนาดนั้นนะแต่ว่าเลือดก็คือยังซึมอยู่นะคะข้างซ้าย โซ่ค่ะ นี่คือหน้าวันที่สามนะคะทุกคน หน้าบวมมากๆนะคะ คิดว่าน่าจะบวมที่สุดละ โอเค รอดูวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือหน้าวันที่ห้าของแขนนะคะ ก็ ไม่ได้แบบช้ำนะคะ แต่ว่าบวมยังบวมอยู่ บวมจากเมื่อวานนะคะ ยุบมาแล้วบ้างนิดนึง ก็ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติค่ะตอนนี้ แต่แค่แบบว่า แบบมันตึงๆตรงจมูกอะแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบน้ำมูกเรามีเต็มจมูกเลยตอนนี้ วันที่เจ็ดแล้วนะคะของหน้าแคร์ ก็ มันเริ่มยุบลงนะคะ แล้วก็รอยช้ำเราเริ่มแบบจางลงแล้วนะคะ วันนี้วันที่เก้าแล้วนะคะ แคร์เริ่มแบบขยับหน้าได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเริ่มยุบค่ะ แต่ว่าแก้มเราก็ยังบวมๆอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่ายุบจากวันก่อนๆมากๆค่ะ วันที่สิบแล้วจ้า เป็นวันที่แคร์จะได้ตัดไหมนั่นเองนะคะ ตื่นเต้นมากว่าแบบ ดั้งเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คลินิกแล้วนะคะ แล้วก็ รอจะไปตัดไหมนะคะ แกะเฝือกออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันยังบวมอยู่นะคะทุกคน มันยังไม่เข้าที่นะคะ ยังมีแบบรอยช้ำอยู่นิดนึงนะคะ แดงๆ วันที่สิบสามแล้วนะคะ แคร์เพิ่งไปคลินิกมาก็คือไปถอดไหมที่หูแล้วก็จมูกนะคะ ก็ตอนนี้ทรงจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน มันยังบวมอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า มันก็ยุบลงจากวันแรกนะคะ ที่แคร์ถอดไหมเลยนะคะ แล้วก็วันนี้แคร์ก็ได้มาสระผมแล้วค่ะ คือฟินมาก ผมเราแบบสวยมากตอนนี้ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แคร์ว่าแคร์จะลองแต่งหน้าดูละ แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าแบบเราจะสวยปังแค่ไหนครับ จมูกวันที่สิบสี่แล้วค่ะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ซึ่งเอ่อจริงๆคือมันยังบวมแล้วก็ไม่เข้าที่นะคะ ก็ต้องรออีกนะคะ แต่ว่าจริงๆแคร์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มเห็นดั้งชัดแล้วนะ ทุกคนว่าสวยไหม วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วนะคะ กับการทำศัลยกรรมจมูกนะคะ มาร้านกาแฟชิลๆค่ะ สามารถกินทุกอย่างได้แล้ว
หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยุบลงจากแบบวันก่อนๆเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แคร์แคร์พอใจกับจมูกมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าตรงเราดูมีติมีมิติขึ้นนะคะ
หลังจากที่ครบสองเดือนนะคะ คือแคร์รู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าแคร์มากๆนะคะทุกคนดูด้านข้าง ในที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะจมูกแคร์ครบสามเดือนเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าตรงจมูกของเรานะคะ ก็เข้าที่สุดๆ อย่างที่บอกมา
นะคะ
หลังจากที่ครบสองเดือนนะคะ คือแคร์รู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าแคร์มากๆนะคะทุกคนดูด้านข้าง ในที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะจมูกแคร์ครบสามเดือนเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าตรงจมูกของเรานะคะ ก็เข้าที่สุดๆ อย่างที่บอกมาตลอดเลยนะคะ ก็คือแคร์ประทับใจมากๆเลยนะคะ กับทรงจมูกทรงนี้นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นทรงที่ธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ เราแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโด่งจนเกินไปนะ คือมันกำลังออกมาดีเข้ากับหน้าแคร์มากๆค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคลินิก Dr. Alex ด้วยนะคะ คุณหมอคือเก่งมากๆค่ะ แล้วก็คือเรามั่นใจในฝีมือหมอมากว่าแบบหมอจะทำให้จมูกเราแบบสวยและเข้ารูปกับหน้าเราสุดๆนะคะ ก็ยังไงนะคะ สามารถที่จะไปติดตามที่เพจใน Doctor Alex Clinic ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี Instagram ต่างๆสุดท้ายนี้นะคะ แคร์ก็อยากขอบคุณ Doctor Alex Clinic มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับใบหน้าขนาดนี้นะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามต่อไปนะคะ ว่าแคร์จะทำอะไรต่อที่คลินิกนี้นะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Barbie Nose by Doctor Alex Aesthetic Clinic.